ใจนะคะส่วนคดีถ้าคุณผู้ชมจำกันได้ที่คุณแม่ฆ่าลูกเอาไม้เอาของแหลมทิ่มแทง สิบหก แผลน้องไอดินนั่นเองนะคะล่าสุดนี้น้องปลอดภัยถูกส่งตัวจากโรงพยาบาลขอนแก่นไปสู่ที่สถานสงเคราะห์เด็กบ้านแคนทองเรียบร้อยแล้วแต่ว่ากำลังอยู่ในการประเมินนะคะว่าจะนำส่งครอบครัวเดิมหรือเปล่าหรือว่าจะให้มีผู้ที่ไปรับอุปการะเลี้ยงดูนั่นเองส่วนเงินบริจาคเกือบ สองแสน สถานสงเคราะห์นั้นบอกว่ารับไปใช้จ่ายดูแลน้องไอดินต่อไปค่ะพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดขอนแก่นนะคะคุณประนตจันศรีเล่าความคืบหน้าเรื่องของการส่งตัวน้องไอดินเด็กชายที่ถูกมารดาใช้ของแหลมทิ่มก่อนฝังดินและมีชาวบ้านมาช่วยเหลือนะคะก็ส่งตัวจากโรงพยาบาลขอนแก่นสู่สถานสงเคราะห์บ้านเด็กแคนทองตอนนี้นะคะบอกว่าเรื่องได้รับการยินยอมจากแม่ของเด็กค่ะแต่หลังจากนี้สถานสงเคราะห์จะดูแลตามพรบคุ้มครองเด็กพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และจะมีการประเมินนะคะว่าจะส่งตัวเด็กไปให้ครอบครัวเดิมหรือส่งต่อให้ผู้ที่ขอรับอุปการะส่วนเงินจำนวน หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบสอง บาทนั้นจะส่งมอบให้สถานสงเคราะห์นำไปใช้จ่ายในการดูแลเด็กต่อไปค่ะส่วนเรื่องการแจ้งเกิดของน้องไอดินล่าสุดนี้ได้มีการแจ้งเกิดที่ว่าการอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นแล้วนะคะก็มีการออกใบสูจิบัตรเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเวลา สิบนาฬิกาที่บริเวณทุ่งนาบ้านโนนสวรรค์ในจังหวัดขอนแก่นก็มีทั้งนางบุญมาบาลีอายุ หกสิบแปด ปีก็เป็นผู้แจ้งเกิดให้นะคะ